เดี๋ยวผมถือ ยังเห็นอยู่ใช่ไหม พวกเรา ผมมีอะไรจะเล่าให้ฟัง บังเอิญไปเจอนั่งทำงานอยู่ไปเจออะไรสักอย่างหนึ่ง มันทีเด็ดมากเลยนะ ไม่คิดเลยว่าจะเจอ อะไรที่มันเป็นแบบนี้นะครับ ทำงานมาเป็น18 ปีแล้ว คือแบบ ไม่พูดเยอะดีกว่า ไปดูดีกว่าฮะ โอ้ โอ้ย โอ้ยเราจะพูดเรื่อง Inventor เนี่ยแหละครับผม อย่าตกใจกันนะครับผมบังเอิญทำ drawing นะครับ ก็ อยู่ในขั้นตอนที่ set up view เสร็จเรียบร้อยจะใส่ center line ไว้ คราวนี้ผมก็ใส่ตาม step นั่นแหละ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบใช้ตัว automatic center line อย่างเงี้ยอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าบางทีใส่ก็ไม่ตรงใจเนาะหรือว่าบางทีก็ไปขึ้นหมดเลย อะไรที่มันเป็น fillet เป็นรูอะไรพวกเนี้ย คราวนี้ ผมจะต้องใช้วิธีการนี้ เอาแบบ center mark นะ แล้วก็ จิ้มโป๊ะ จิ้มโป๊ะมี100รูก็จิ้ม100ที นะครับ อย่างเงี้ย แต่คราวนี้ผมก็ลองเล่นๆไม่รู้นึกคือเมื่อไหร่เนี่ย ผมใช้ตัวนี้แหละ ตัวเดิมเลย center mark อะ ปั๊บ แล้วก็ผมทำอย่างนี้เลย ดู ผมครอบ ปุ๊บ เฮ้ย ขึ้นหมดเลย โอ้ เป็นไงครับ อย่างนี้ชีวิตง่ายขึ้น 200%พวกเราไปลองกันดูนะ สวัสดีครับ